กิน อืม
อ
อ
ร่
ร่อย
อย อร่อยมากๆเลยนะครับพี่น้อง
น้ำลายกันเลย
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับปังปด channel นะครับวันนี้ผมก็จะมากิน
ปลาหมึกใช่ไหม
ปลาหมึกกับกับ
กับไส้กรอก
กับอะไรอ่ะ
อะไรบ้าง
แล้วก็มีน้ำพริกแล้วก็อันนี้อะไร
กับไส้กรอกใช่
หน่อไม้ดอง
ใช่
โปรดชอบกินนี้ปะ
ไม่ชอบ
อ่ะ
มากินกันเลย วันนี้ผมมากับพ่อนะครับ
แล้วก็นี่จะเป็นน้ำจิ้ม
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด
แบบเด็ดมากเลยนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกอันนี้คืออร่อยมากจริง
ทั้งหมดนี้คือเราไปซื้อมาจากตลาดนะครับ
ใช่ครับ
ปลาหมึกตลาดไม้ละสิบบาท
ใช่ แล้วก็ลูกชิ้นอีก
ไส้กรอก อ่ะเริ่มเลย
ๆอุ้ยเดี๋ยวระวัง
หยกเอาอะไรก่อน
หนูเอาปลาหมึกก่อน
อ่ามือก่อนจิ้มเปล่าจิ้มจิ้มหวานนี่
ไม่จิ้ม
จิ้มจิ้มหวานนี่
อืม
อ่ะ
หืมระวังไม้ทิ่มหน้าโปรด
นี่แล้วก็เอาให้กล้องดูด้วยว่าน้ำจิ้มเขาแซ่บนะเจ้าเนี้ย
อืม
นี่
อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งของ
จิ้มหวาน
หวานครับ
นี่หนูหนูก็รูดมาอย่างนี้ พออย่างนี้ฮะหนูก็รูดมา เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
รูดเลย รูดไปนะ อ่ะ อืม
อืม
อืมจิ้มเขาดีอ่ะ
เผ็ดนิดนึง
อื้อหือ แซ
อืม่
บ อืม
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 หน่อยขอลองจิ้มน้ำจิ้มหวานหน่อย
เผ็ดนะ
อืม
อร่อยมาก
อืม นี่ ลองดู อืม มาเปิดเขากรอบเลย จิ้มน้ำพริก อืม
หืม เรามากินน้ำ อุ้ย
อืม
อ้าว กระตาก อืม
อืม
อันนี้ด้วย
อืม อืม ถือดีๆถือดี
อืม
โอ้โห
อืม
พ่อกินไส้กรอกมั้งนี่ อื้อหือ
ลองกินดูครับ
ชนแก้วก่อน ปลาหมึก
อื้อหือ
มาชนแก้วกัน
อืม
หิวอะเนี่ยยังไม่กินข้าวเลย
ใช่
ซ้อมบอลมาเมื่อกี้ ใช่ไหม
ใช่ เหนื่อยเหนื่อย โอ้
อืม
เดี๋ยวเราจะมากินแบบไม่ใช้นะ
พ่อจิ้มน้ำพริกเนี่ยยกลองดิ
อือหือ
เฮ้ยลืมอันนี้เลยเนี่ย หน่อไม้ดองเจ้านี้เด็ดมาก ตลาด น้ำพริกคือ
ลองลองจิ้มกับน้ำพริกก่อน
ถึงเครื่อง อื้อหือ
ตกใจ
เนี่ย ต้องน้ำพริกแบบชุ่มๆนะเนี่ย เนี่ย
ไส้กรอกจิ้มคือดี
อืม อันนี้ไส้กรอก
นี่นะครับเดี๋ยวเรามาจิ้มกัน
อืม เป็นไง อร่อยไหม
พระเจ้าสวรรค์ ผมขอกินเองครับ
นะ มาชนหน่อย
อืม
คนสามคน
ช่อง
หนึ่งสองสามอืม
อืม
อื้อหือ
อื
ปลาหมึกตลาด หวานนะ นะ
หวานมาก
กรึบกรึบเลย
มันจะยุกิกิกิ
แต่หนูไม่ชอบอันเนี้ยมันเยอะไป
วันนี้ผมจะมาถ่ายกับพ่อเพราะว่าพ่อคือผมกินเก่งมาก
อืม
อืมอันนี้จริง
อะไรต่อ หน่อไม้
เอาเลย
นี่
ผมแพ้ดอกไม้นะครับ
ระวังไม้
หน่อไม้ดอง
อืม
ปะทะกับน้ำพริกนี้
มันมีไอ้นั่นนะดีเลยไม่กินใช่ไหมล่ะ
โอ้ย
แน่รู้รู้
อื้อหือ ชอบน้ำจิ้มหวานว่ะ
หนูชอบน้ำจิ้มหวานมาก
ชอบน้ำจิ้มเผ็ด
อื้อหือ
น้ำจิ้มเผ็ดแล้วก็เผ็ดเลยสิ อ้าว
เฮ้ยระวังไม้ทิ่ม
อื้อหือ
อืม อืม
อืม
สดชื่น
อืม
นี่เราก็รูดมา เอาน้ำจิ้มหน่อยดิเอ้ยน้ำพริกมั้ย
ปลาแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดปะ
นี่เรากินคู่กันเนี่ยเนี่ย
อือหือเป็นืไง
อ ม
ปลาหมึกชิ้นใหญ่มาก
ก็
ช่อน
อืม
กดจิ้มน้ำจิ้มหวานสิ
เย่ หืม หืม กรอบมากครับ
อืม เฮ้ย เสียงใครเลยอะ
ขอโทษนะครับ
เมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ กินน้ำเยอะไปครับ
เลอเหรอ เลอเหรอ
เลยเลย
หมึกตลาด มันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย นี่
อืมไส้กรอกกระเป๋าก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
อืม
อืมกินไปดี
อร่อย
อืม
ขอนะไส้กรอกครับโปรด
โอเค ลองไปกินดู รับรอง อร่อย
อืม
อ
อ
ร่
ร่อย
อย อร่อยมากๆเลยนะครับพี่น้อง
น้ำลายกันเลย
อืม
มะม่วงสองกล้วย
นี่น้ำจิ้มหวานก็ดี น้ำพริกก็อร่อย โอ้โห
อืม
อืม เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ให้กรอกแล้วเผ็ดเหมือนกันเนี่
อือหือ
ย
เสียงปลาหมึกกรุบกรุบเลยอะโปรด
อือหือ
พี่หยกเขาแพ้
นี่
อร่อย อืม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 นี่
กินไปแล้ว
อืม อร่อย
อืม
วันนี้สดใสมาก วันนี้
ล่าสุดพี่ฟิล์มฟิวมากดเรานะ
ใช่
อืมโห
อืม
ดีใจไหม
มันไม่
หอมมาก เยี่ยม
เป็นไง อิ่มไหม
ย่าง
ยังเหรอ
แน่ใจเหรอโปรด
ใช่ อิ่มแล้วครับ
ไม่ใช่อีกไม้หนึ่งนะ
อีกไม้หนึ่งแล้ว
นี่
ไม่ทำไม่หมดเลย
นี่ฮะ หมึกสิบบาท ของตลาด
หมึกห้าพันบาท เราซื้อมากับวากันดา
จิ้มกับน้ำพริกนะ
และผมมีโมไซค์จากวากันดา
โปรดหยุด
และผมกิน แล้วผมกินจาก อากากา อร่อยนะครับพี่น้องมะม่วงสองกวน
มะม่วงสองเกวียน อืม
เอามา
กินให้มันหมดก่อนเถอะ
อื้อหือ
พ่อกินอยู่คนเดียวเลย ไม่ต้องกินเยอะหรอก เดี๋ยวหมดเร็ว
จะหมดเร็วกัน
อือหือ
หมดแล้วกัน
อันนี้ก็ เนี่ยจิ้มจิ้มหวานอ่ะ
อันนี้ก็พอแล้วครับ สิบล้านนาทีแล้ว
อือหือ กี่ไม้เนี่ย
เดี๋ยวเรามาโชว์กินมามี่นะกินเก็บ
สิบสามไม้โอ้โห อ่ะพยายามให้ฟังหน่อย
ที่จริงอ่ะพรุ่งนี้กะจะไปกิน
ช่วยหนูด้วย
เราจะนับถอย
ไอ้นี่ทำทริปปูม้าที่ทะเลทั้งหน่อย
เราจะนับถอยหลัง หนึ่งพัน subscribe นะ ตอนนี้เรามีผู้ติดตามเท่าไหร่ฮะ หนึ่งร้อยอะไรวะ หนึ่งร้อยยี่สิบมั้ง ถ้าจำไม่ผิดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ว่าก็คือ ก่อนที่จะลาไปก็คือต้องบอกก่อนว่าคือคลิปนี้ถ้าไม่ได้ป๊ามาช่วยกินนะนะคะ ก็คือเราก็คงกินกันไม่หมด เพราะมีทั้งหน่อไม้มีทั้งอะไรที่ส่วนมากพวกเราไม่เคยกินอันนี้ก็กินกันครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
ให้พวกปังปด
ปังโปรดกันด้วยนะคะ
แค่นี้ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ไป
ครับ